สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแรนดอมเชื่อมโยงกับพระแม่คงคาค่ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้บีด้วยนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ แม่คงคาฝากบอกคุณในเรื่องนี้ค่ะ เราจะสุ่มไพ่ไปด้วยกันนะคะลูกขอเชื่อมโยงกับพระแม่คงคาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ใบที่1ค่ะ ไพ่พญาสุขีพนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า พระแม่คงคาฝากบอกเลยว่า วันนี้คือวันดี วันนี้ลูกๆทุกคนจะหมดปัญหาและอุปสรรคแล้ว หลังจากที่ลูกๆได้ลอยกระทง ได้ลอยเอาสิ่งไม่ดี ปัญหาและอุปสรรคออกไปจากชีวิตของลูกๆนะ ให้คิดในด้านดี พูดตั้งจิตอธิษฐาน ให้มั่น ปรารถนาสิ่งใด หวังสิ่งใด ตั้งจิตและบอกแม่ได้เลยนะ แม่พร้อมประทานพรให้ลูกๆทุกคนอยู่นะคะ ใบที่2ค่ะ มาดูกันว่า ไพ่เทพพระอังคาร เปรียบประดุจพระจันทร์นะคะ ก็มีพระจันทร์อยู่บนเศียรท่านนะคะ วันนี้ ให้ลูกทุกคน วางใจ คลายปัญหา คลายความกังวลที่มีอยู่ในจิตใจ หลายคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยมามากแล้ว วันนี้ จงมองตัวเองเปรียบประดุจดั่งนักรบ ผู้มีความเก่งกาจ ผู้มีความกล้าหาญ การขอพรพระแม่คงคาให้ตั้งจิตถึงองค์พระจันทร์ด้วยนะคะ เพราะว่าพระจันทร์เปรียบเสมือนแสงสว่างในวันเพ็ญเดือน 12 วันนี้ใครตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระแม่คงคา บอกเลยว่าต้องตั้งจิตบอกกล่าวถึงองค์พระจันทร์ก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้เชื่อมโยง ถึงจักรวาลและพลังแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งแม่น้ำคงคาค่ะ นะคะ ไพ่สรุปค่ะ นับจากนี้หลังจากที่เราทุกคนได้ลอยกระทงกันวันนี้แล้วพระแม่คงคาฝากบอกว่าลูกจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตของลูกจะมีแต่ความสุขความโชคดี การเงินไหลลื่น การงานเจริญก้าวหน้า ชีวิตจะมีผู้คนมากมายให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู บางคนอาจจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ การงานใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ ได้ไปทำงานต่างประเทศเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย หรือหลายๆคนตั้งมั่นตั้งใจอะไรไว้ นับจากนี้บอกเลยว่า สิ่งดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีเข้ามาแล้ว ความโชคดีกำลังเดินทางมาหาทุกท่านแล้ว ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้มั่น และวันนี้พระแม่คงคาบอกว่าให้คุณโชคดีตลอดไปนะคะ